วิรัตเนี่ยชาวบ้านออกตามหากันตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าหายตัวเข้าไปในสวนยาง ลูกสาวบอกว่าก่อนที่พ่อเขาจะหายตัวไปเนี่ยเคยบอกว่ามีคนจะตามฆ่าอยู่นะฮะแต่ในมุมของชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเผลอๆเนี่ยที่ลุงวิรัตหายตัวไปอาจจะไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าทำให้เวลาคนออกไปตามหากันเมื่อคืนเนี่ยก็ทำให้เหมือนมีอะไรบังตาอยู่คุณผู้ชมครับก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องมีการทำพิธีขอขมากันแบบนี้แหละครับ
จะตีจะตั้งเปิดตั้งให้จากก่อรับบาน มาบ้านไอ้ไอ้เป็นเป็นนะไม่ใช่เอาปนูนะ เออเนี่ยเออเนี่ย
ญาติญาติต้องมาจุดธูปเทียนขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บนบานเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะครับขอให้ช่วยเปิดทางให้เจอตัวลุงวิรัตหนูนวลอายุห้าสิบเก้านะครับหลังลุงวิรัตเนี่ยหายตัวเข้าไปในสวนยางตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นครับ คือตรงนี้เป็นพื้นที่ของหมู่ที่สี่บ้านในอ่าวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ตัวลูกสาวของลุงวิรัตเองครับนางนิตยาเรื่องสูงเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวาน คือตัวเขากับพ่อเนี่ยไปช่วยกันเก็บน้ำยางในสวนยางใช่ไหมระหว่างที่ลุงวิรัต คือเก็บน้ำยางอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็มีอาการแปลกๆขึ้นมาเหมือนผวากระสับกระส่ายพูดจาวกไปวนมาครับบอกแค่ว่ามีคนจะมาตามฆ่าพ่ออยู่นะบอกแค่นี้ครับหลังเก็บน้ำยางเสร็จเนี่ยคือลูกสาวบอกว่าพ่อหนูก็ยังไม่หายนะแล้วก็ไม่กล้าออกมาจากสวนยางเลย
พ่อที่ก่อนจ่ายตัวไป
ก็เลยทำให้ลูกสาวบอกว่าอ่ะอย่างนี้พ่อเดี๋ยวหนูมารับอีกทีนึงแล้วกัน
กระสับกระส่าย วิ่งเข้าไป
พ่อนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วหนูเดี๋ยวเอาน้ำยางไปเก็บที่บ้านพอไปเก็บน้ำยางที่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินกลับมาจะมารับพ่อพ่อหายตัวไปแล้วครับก็เลยแจ้งญาติๆช่วยกันออกตามหาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังหาไม่เจอก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้ช่วยตามหากันอีกแรงหนึ่ง
ไปบอกว่าคนจะทำร้าย
ตามหากันทั้งคืนก็ยังไม่เจอตัวเช่นเดียวกันครับไปฟังเสียงลูกสาวของลุงวิรัตคนนี้หน่อยครับ
พูดว่า เหมือน
คนจะฆ่าอะไรอย่างนั้น
คนจะฆ่าหวาดระแวง
หวาดระแวง
หวาดระแวง
อืมเมื่อก่อนมีอาการอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนไม่มีอาการอย่างนี้ค่ะเพิ่งมีมาประมาณสามสี่วันแล้วสามสี่คืนก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นอน
อ๋อ
คือในมุมของชาวบ้านเชื่อแบบนี้ครับบอกว่าที่หาตัวลุงวิรัตไม่เจอสงสัยลุงน่าจะไปพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าเจ้าป่าเจ้าเขาก็เลยลงโทษบังตาไม่ให้คนที่ออกตามหาเนี่ยไปเห็นหรือว่าไม่ยอมให้ออกจากป่าฮะก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ญาติญาติคงจะต้องทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเปิดทางหน่อยละฮะ ก่อนหน้านี้ครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับที่บอกว่าเพื่อนสนิทของลุงวิรัตที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำเนี่ยตายไปพร้อมๆกันถึงสองคนฮะ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาลุงวิรัตก็จะมีอาการแปลกๆเหมือนผวาแล้วก็กระสับกระส่าย บอกบอกว่ามีคนมาตามฆ่า
ตีจะตั้งเปิดตั้งให้จากก่อรับ
นะฮะบอกแบบนี้ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคำพูดเดียวกับที่บอกกับลูกสาวก่อนหน้านี้ ขณะที่เช้าวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงนำกำลังออกค้นหากันต่อนะครับแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวลุงวิรัตเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
อ่ะขอให้เจอตัวลุงวิรัตไวๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าเพิ่งผ่านไปแค่คืนเดียวเท่านั้นเองนะครับขอให้เจอตัวอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง